สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วกับมุมกาแฟเช้าวันนี้ครับผม กับบรรยากาศช่วงเช้า วันนี้อยู่หน้าบ้านอีกแล้วครับผม อยู่ข้างสวนหน้าบ้านครับ ชมบรรยากาศช่วงเช้า กับมุมกาแฟ กาแฟร้อนสักแก้วครับเช้าๆ กับบรรยากาศดีๆ มีเสียงไก่ขันบ้าง นกร้องบ้าง เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับผม ตื่นเช้ามาจิบกาแฟร้อนๆสักแก้ว กับชมต้นไม้ไปด้วย บรรยากาศ ฟินมากครับ เช้าวันนี้ กับมุมกาแฟของหนุ่มสุรินทร์วันนี้ครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับ พาเพื่อนๆมาจิบกาแฟชมต้นไม้เช้ามืดครับผม กับบรรยากาศดีๆ ดูบรรยากาศข้างนอกสิครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นออก สีส้มส้ม บรรยากาศดีมากครับผมวันนี้ ชิลๆครับเช้า กับกาแฟสักแก้ว หอมกรุ่นเลยกาแฟ เชิญครับเพื่อนๆมาจิบกาแฟด้วยกันครับผม ช่วงเช้า อากาศก็มีเย็นบ้างเล็กน้อยครับผม นั่งชมต้นไม้ไปด้วย กับสวนหย่อมข้างบ้านเล็กๆ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ มีอากาศเย็นนิดหน่อย เหมาะกับนั่งทานกาแฟครับวันนี้ ช่วงเช้า ก็เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ครับ อากาศช่วงนี้ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวก็เย็น ดูอากาศข้างนอกสิครับนี่ ดูข้างนอกเหมือนฝนจะตกครับ แต่พอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คงมีแดดออกจ้า เป็นอย่างเงี้ยทุกวันครับ เมื่อคืนก็ตกนิดหน่อย เมื่อวานตกหนักหน่อยครับ ดูดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว แต่ข้างบนยังมืดอยู่เลยครับ เป็นอย่างนี้ครับ อากาศแปรปรวนมากครับช่วงนี้ ก็อย่าไปคิดอะไรมากครับผม เช้า กับกาแฟสักแก้วครับ ชมบรรยากาศช่วงเช้า ฟินๆครับผมวันนี้ ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับผม ได้ตื่นมาเช้าๆได้มอง ธรรมชาติช่วงเช้า บรรยากาศดูดีมากเลยครับผม เพราะผมชอบตื่นเช้าๆครับ มาชมบรรยากาศเช้า ดูสิครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ฟินมาก ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ขอบคุณทุกๆแรงใจ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ